สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบรรยายเกมที่ ผมได้ไปเล่นไว้ในรายการชิงแชมป์ประเทศไทยปี 67 นะ ที่อาคารนิมิตบุตรรอบที่ 4 ใช่ ผมเป็นหมากขาวนะ โอเค เดินเบี้ยไม้ยงขวา แล้วเขาก็รับด้วยไม้ยงขวานะครับ เปิดปกติ ทีนี้เกมนี้ผมเลือกแทงเบี้ยสูงนะครับ ซึ่งอันนี้มีอยู่ในคอร์สม้าขวาสู้ทุกรูปของผมนะครับ เป็นการแทงเบี้ยสูงนะครับ แล้วก็ตำราม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางใกล้จะออกแล้วนะครับสำหรับเล่มหนึ่งจะออกต้นเดือนตุลาหรือไม่ก็ปลายเดือนกันยายนนี่แหละ แล้วก็ เล่มสองออกภายในปีนี้ แต่ว่า ยังไม่ทราบกำหนดการแต่ว่าใกล้ละโอเค ทีนี้ คู่ต่อสู้เขารับโคนนะ อันนี้กับเม็ดอันนี้อยู่ในคอร์สหมดเลยนะครับ มาโคนนะครับ เบี้ยแล้วก็ขึ้นโคน ม้ามา พอม้ามาเนี่ยผมเดินเบี้ยผูกไว้นะครับ กินกินนะครับ โคนมา และตานี้ยกมานะครับ อันนี้ก็เป็นตาม opening เลยนะครับ 11 ตาแรกนี่ผมใช้เวลาไปทั้งสิ้น 10 วินะครับ <laughs> เพราะยังอยู่ในตำรานะครับ แล้วคู่ต่อสู้ก็ได้เดิน best move นะครับ เดินเม็ดมาต่อ แต้มนี้เนี่ยทั่วไปแล้วตามคอมเขาจะให้กินนะครับ หรือ อาจจะเดินเรือมาตานี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า ผมเองเนี่ย มีวิธีการเล่นหลายแบบกินเม็ดก็ได้ แต่ว่ามีแต้มที่น่าสนใจ ซึ่งผมได้เลือกไว้ในเกมนี้ก็คือแต้มนี้นะ ซึ่งในคอร์สก็มีบอกด้วยนะว่าจะเล่นยังไงนะครับ คือแต้มนี้สวยงามมากนะ คือถ้าเกิดสีดำเนี่ยไม่ระวังเนี่ยแพ้เลยนะครับเช่นว่าสีดำไปถอย อย่างนี้แพ้เลยนะครับ จะกินอย่างนี้ฮะ โอ้โหไม่ว่าจะโคนตัวไหนกินเนี่ย ผมก็จะกินด้านที่สมมติถ้าเอาตัวนี้กินผมกินเม็ด ถ้าเอาตัวนี้กินผมกินเบี้ย เท่ากับผมเป็นต่อเม็ดตัวตั้งแต่ opening เลยนะครับ ซึ่งคู่ต่อสู้ของผมเขา ก็เห็นนะครับ ก็เลยไม่ได้เดิน ซึ่ง best move เนี่ยรู้สึกจะต้องเอาม้ากินเบี้ย ซึ่งก็เดินยากนะ ก็อยู่ใน ถ้าเกิดถึงเดินไปผมก็รู้อยู่ดี เพราะว่ามันอยู่ในตำรานะครับ ซึ่งผมก็จะเดินแบบเร็วมากอยู่ดี เพราะแล้วก็เดินได้สบายๆ ทีนี้เขาเลือกตัวนี้ ซึ่งเป็นรองนะครับตัวนี้ blunder นะครับผิดพลาดนะ ผมก็กินตัวนี้ โคนกินแล้วกินคอมเท่ากับตอนนี้ตัวเท่ากันแต่ว่าผมกำลังจะได้เบี้ยฟรีนะครับ ซึ่งในเกมผมก็ต้องได้นะ อย่างเงี้ยเราก็ได้ไปนะครับ กิน ตรงนี้ก็หลังจาก opening มา 15 ตาสีขาวได้เปรียบนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ใช่ว่าจะชนะได้ง่าย ๆ นะครับ มันจะต้อง convert ได้แล้วก็คุมเอาจนชนะให้ได้ เพราะว่าหมากมันแตกอยู่นะครับแม้จะเป็นต่อเบี้ยหนึ่งตัวก็ตาม ทีนี้มาดูกันว่าในเกมทำยังไงให้มันชนะได้นะ แต่ว่าหลังจาก opening มาเนี่ย อันนี้เป๊ะตามคอร์สเลยนะ ก็เลยต้องได้มาคุยกัน โคนขึ้นม้าถอย โอเค ม้าถอย โคนขึ้นม้านะไอเดียคือว่าเดี๋ยวโคนเดี๋ยวม้ามันจะไปยืนตรงเนี้ย โคนยืนไม่เท่าไหร่ถ้าม้ายืนหนักฉะนั้นม้าเลยต้องมาเตรียมแลกออกนะครับถ้าม้าขึ้นมายืนก็ต้องเตรียมแลกกันเพื่อที่จะได้ลดความ แรงโจมตีของสีดำลงไปนะครับโอเคก็โคนมา ขึ้นขุนเรือกดน่ากลัวอยู่นะ ผมก็หลบนะ เขาย่อเรือแต้มนี้น่าสนใจ ไอเดียคือจะซ้อนหรือกดนี่แหละ ผมก็เลยโอเคเอาเรือมา ผูกไว้กดหลบนะครับ ขุนผมต้องหลบเข้าที่ปลอดภัยเพราะว่าอยู่ตรงกลางเองก็ไม่ปลอดภัยผมก็เลยเลือกเอาขุนมาหลบในนี้เลยนะครับแล้วก็ โอเคสู้กันไปแล้วก็ใช้เบี้ยที่มากกว่านี้เป็นบังเกอร์นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้ยังไม่ชนะง่ายหรอกต้องใช้ skill อีกเยอะโอเคซ้อนผูกไว้ เบี้ยแทงแต้มนี้ก็ดีนะคู่ต่อสู้เดินดีมากเลยกินผมถอยเม็ด ตัวนี้ผมรู้สึกว่าผมชนะยากมากเลยเพราะว่าคู่ต่อสู้ผมเดิน เรียกว่าแทบจะ best move ตลอดเลยนะครับโคนมา ผมถอยมานะไอเดียคือว่าแม้มันจะสูงแต่มันเป็นจุดอ่อนไงแล้วเราโคนที่มาเนี่ยเอาเรือมากดเนี่ยเอาม้ามาจับเราอาจจะกินเบี้ยฟรีถ้ากินเบี้ยฟรีได้ถ้าเกิดเราเป็นต่อ2เบี้ยนี่ชนะเยอะนะครับ เรือผูกไว้โคนขึ้นม้ามาและม้าถอยมาผูก เพราะว่าจับเบี้ยด้วยแล้วก็การคลองเรือด้วยโอเค ม้าถอยกลับไป ม้ากลับไป ขุนขึ้นอันนี้อย่างเชิงกันนะ อย่างเชิงกันแล้วเขาเปลี่ยนก่อนนะครับไม่งั้นผมก็อาจจะต้องเอาเรือมาผูกว่าอะไรโอเคเรือมา ตอนนี้คู่ต่อสู้ผมเขาอารมณ์แบบไม่ทำอะไรยืนทรง แล้วก็เนี่ยผูกเขาผูกไว้หมดเลยนะครับ เนี่ยเราก็เดินเล่นอยู่เนี่ย ซึ่งบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะชนะยากนะครับเพราะว่า ผมก็เลยลองเล่นตอนนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่ากินเนี่ยผมจะสบาย ผมมีแต้มนี้อยู่มีติดลูกคาดอยู่ฉะนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถกินได้ เขาก็เลยถอยไปผูกตัวนี้จะกินเนี่ยก็ไม่ค่อยไม่แน่ใจเพราะว่าอาจจะโดนกินอย่างนี้ส่วนแล้วก็ เป็นต่อเบี้ยหนึ่งตัวจริงแต่ว่าโดนแลกตัวเยอะอาจจะเสมอนะครับ ผมก็เลย โอเคกลับ เขาว่ากลับ นะยางเดินเล่นทีหนึ่งนะ เขาก็เดินเบี้ยขึ้นมากันเบี้ยผมอีกตรงนี้เดินดีนะผมก็เลยเดินกลับไปโอเคเขาก็เดินเล่นนะ ทีนี้ผมก็เลยเปลี่ยนแผนละเอาโคนไปทอนไปและมาไปไอเดียคือว่า อาจจะเม็ดผูก เพื่อเปิดทางให้เม็ดผูกแล้วก็กินเบี้ยฟรีแล้วก็ อาจจะม้ากลับมาช่วยกันลุมกินเบี้ยนะครับให้ฟรีให้ได้ เพราะว่าเป็นต่อเบี้ยหนึ่งยังไม่พอถ้าเป็นต่อสองเบี้ยนี้เริ่มพอแล้ว แล้วก็ถอย คงงงว่าทำไมผมเดินขึ้นขึ้นลงลง บุกมั่งถอยมั่งเพราะว่า คือ บางทีเนี่ยถ้าเราไปเดินเป๊ะๆเนี่ย มันยังไม่พอชนะมันเกือบแล้วมันเกือบมากแล้วประเด็นคือผมต้องกินฟรีให้ได้ไงผมเริ่มถอยมาก่อนเดี๋ยวถ้าจะขู่กินฟรีแล้ว ทีนี้คู่ต่อสู้ผมเนี่ยเขาไม่ได้เอาโคนตามมานะ จริงๆถ้าเอาโคนตามมาเนี่ย น่าจะ น่าจะยังผมก็จะเดินเงี้ยจับไว้เนี่ยแล้วเขาก็อาจจะผมว่าเขาคงเดินเล่นเช่นอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ แล้วก็ ผมว่าผมอาจจะเปลี่ยนแผนค่อยๆแล้วทีเนี้ยเขาก็จะไม่สามารถเดินตามได้ทั้งหมดแล้วได้เงี้ยแล้วก็อาจจะติดลูกคาดเขาก็การ แล้วก็เนี่ยอะไรอย่างโยกซ้ายโยกขวา เม็ดขึ้นอะไรแบบเนี้ยแล้วก็แผนเนี้ยก็ค่อยๆมาคือเป็นการโยกสลับตำแหน่งนะ เป็น skill นะในการที่จะเบียดคู่ต่อสู้นะครับโอเคทีนี้คู่ต่อสู้ผมเขาคงรู้สึกว่าถ้ารอต่อไปเนี่ย เดี๋ยวพอผมหมุนจนถึงจุดที่เรียกว่าคือผมก็ยังไม่100%ไงแล้วมันต้อง pressure เวลาคู่ต่อสู้ด้วยนะครับต้องเดินให้เร็วแล้วก็ไม่เสียตำแหน่ง ผมก็คู่ต่อสู้ผมคิดว่าต้องเดี๋ยวผมหมุนไปเรื่อยเดี๋ยวผมอาจจะไปเจอเหลี่ยมที่ชนะนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าหมากมันชนะแหละแต่ว่า ยังแค่ยังไม่เจอเหลี่ยมที่ชนะ 100% ผมก็เป็นการหมุนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอแต่ทีนี้คู่สู้เดินตัวนี้นี่ปุ๊บก็โอเคเขาไอเดียเขาคงว่าถ้าผมกินเนี่ยเขาจะกินสวนเขาไม่ผูกก็น่าสนใจ แต่เขาลืมคิดผมกินได้เลยนะเพราะว่า ถ้าเขากินผมก็กินแล้วถ้ากินผมก็กิน ซึ่งในเกมเนี่ยเขากินด้วยนะกินโคนตัวนี้ผมก็กินเห็นไหมฮะถ้ากินนี่ติดลูกคาดนะมันพอดีนะก็เลยทำให้มันเป็นการผูกเบี้ยตัวนี้โดยการมีแท็กติกอยู่นะครับก็คือจะลูกคาด ซึ่งคู่ต่อสู้ผม overlook นะครับไม่ได้มองก็เลยพลาดง่าย ม้าถอย ผมก็เม็ดผูกไว้ ขุนหลบ และม้าจับตอนนี้ผมขู่กิน2แล้ว โอเคเขาก็เลยขุนผูก จังหวะนี้ผมคิดในเกมนะผมคิดว่าจะกินโคนโคนกินแล้วเอาเรือลุก แล้วขุนจะหลบมากินโคนแต่ผมเสียดายว่าเขาอาจจะกิน2ผมเหมือนกันแล้วก็เหมือนเรามาเม็ดแรก2โคนมานี่ตัวละ3เม็ดนี่ตัวละ 1.7 เท่ากับ 4.7 โคนนี่ตัวละ 2.6 เท่ากับ2ตัวก็ 5.2 โอเคมันกำไรพอสมควรแหละ 0.5 แต่ว่า แล้วบวกกับเป็นต่อเบี้ย2ตัวด้วยมันก็ควรจะชนะแต่ว่า ผมอยากได้เยอะกว่านั้นผมก็เลยเดินแต้มที่ best move computer King A1 <laughs> ทำไม best move เพราะว่า หลบลุกไงครับจะได้ไม่ติดตาลุกไง จะได้ไม่ติดจังหวะกินลุกไงครับหลบเลยหลบก่อนเขาก็เลยต้องเดินแล้วตาเนี้ยผมกลับกระดาษให้ดูนะ สีดำไม่มีตาเดินนะครับขั้นแรกเดินขุนไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวกิน2เดินม้าก็ ไม่น่าได้นะเพราะว่า ถ้าเดินม้าเนี่ยสมมติว่าถ้าเดินม้าจะโดนกินอะไรแบบนี้ได้ แล้วก็เรือขาดนะครับมันฉะนั้นจะไม่สามารถกินได้โอเคกลับมาที่เกมนะเขาก็เลยเดินเรือ G8 พอเดินเรือ G8 ผมก็เลยมากินกินแล้วเอาเรือลุก ขุนหลบมากินโคน เรือกินเม็ดกิน ก็เป็นหมากชนะนะแล้วมาดูวิธีการบีบนะ โอเคก็ขึ้นมาเงี้ยแล้วก็จับทีนี้เนี่ยคือถ้าเราจะเล่นแบบค่อยๆเบียดก็ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่า ถ้าเรามีแท็กติกอ่ะเราควรเล่นแท็กติกเพราะว่ามันง่ายกว่าเรือลุกคือถ้าเกิดเขาหลบตรงเนี้ยเขาเสร็จผม เห็นไหมผมไม่ต้องผูกเลยผมกินแล้วผูกพอดีแบบด้วยการบุกคืนฉะนั้นเนี่ยหลังจากผมลุกไปเนี่ย มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเขาขึ้นขุนข้างบนนะแล้วทีนี้ผมก็ถอยมา ขู่ที่จะเบี้ยลุกจนไม่จนแต่กินม้าเขาเลยม้ามาไล่เรือ ผมก็เลยเอาเบี้ยลุก ขุนหลบ ม้าลุก ขุนหลบ แล้วก็เรือจับเบี้ยโอเค คือ ไอเดียนี้ก็คือว่าสมมติเขากินเนี่ยผมก็กินเม็ดลุกแล้วก็เดี๋ยวขึ้นมาเอาจากโคนขึ้นมาผูกกันไว้ม้าเข้าไปแล้วก็เบียดชนะสบายๆนะครับโดยที่ไม่ได้สนใจตัวนี้มากแล้วผมก็กะว่าเนี่ยผมได้กลุ่มเนี้ยได้กลุ่มใหญ่เลยผมมีกลุ่มใหญ่เท่ากับว่าตอน end game เนี่ยม้าแลกม้าเบี้ยแลกเบี้ยผมจะเหลือโคนกับอีก3เม็ดนะครับเพราะเบี้ยตัวนี้คงจะฟรีแน่นอนเท่ากับชนะเหลือๆนะครับโดยไม่ต้อง เหนื่อยมากนะครับก็เป็นเทคนิคว่า จะชนะยังไงใน เป็นตัวอย่างเกมอ่ะของ opening นี้อ่ะที่แบบเวลาคู่ต่อสู้เขาติด trap ตั้งแต่ opening นี้มาดูกัน เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยครับตรงไอ้รอยก็เป็นตรงเนี้ยผมว่าจริงๆอาจจะต้องกินนะเนี่ยตรงนี้อาจจะต้องกินแล้วผมก็กินแล้วเขาก็กิน แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีวิธีเล่นเช่นเอาโคนขึ้นเบี้ยไป ขาวมี choice เยอะมากและตอนนี้ขาวได้เปรียบนะครับ ถ้าคนไหนที่อยู่ในคอร์สก็ถือว่าดีนะอันนี้เป็นตัวอย่างเกมสำหรับ ให้เห็นว่า จะรับมือยังไงถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้เขากินแบบนี้ซึ่งบางทีบางคนได้เบี้ยตัวหนึ่งแล้วก็ยังชนะยากนะมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับมันก็ต้องใช้ skill ด้วยนะครับแม้เราจะเปิดหมากได้เปรียบก็ตามไม่งั้นมันก็จะออกเสมอ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลด้วยนะครับทางเพจ Facebook แล้วก็ GMwarot ทาง YouTube นะ ส่วนท่านใดที่สนใจหนังสือของผมก็สามารถมาสมัครได้นะครับมาสั่งจองได้ ปลายเดือนนี้หรือช่วงต้นตุลานี่แหละก็ใกล้ออกแล้วนะครับแล้วก็ของปี67นะแล้วก็ ถ้าใครสนใจคอร์สเรียนม้าขวาสู้ทุกรูปก็สมัครเรียนได้เป็นคอร์สเรียนใน Facebook กลุ่มปิดม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางม้าขวาตีม้าซ้ายและม้าขวาตีม้าซ้ายม้าขวาตีม้าเทียมคู่กลางก็คือตามตำราเล่มนี้แหละเล่มแรกจริงๆมันมีด้วยกันทั้งหมด2เล่มเล่มแรกนี่เป็นท่าพื้นฐานใช้ได้ทั้งหมากขาวและหมากดำแต่เล่มท่าไม้ตายต้องใช้เฉพาะตอนเป็นเราเป็นหมากขาวเท่านั้นเพราะว่ามันต้องใช้ทีเดินที่เยอะในการชาร์จพลังในการไปตีเขานะครับ มันเลยเล่นตอนเป็นหมากดำไม่ได้ โอเคครับสวัสดีครับ